ไม่เหงื่อออกเลย
ต้องเอาตัวใหญ่มาด้วย
นะนะดีไข่
กำเนิดยังไม่หายกับไอโย
สิงคอสิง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 อ่ะ
นั่นน่ะนะ
สิงสิงสิงไหม
เจ๊
สิงสิงสิง
กันคน
สิง
โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย
เลื่อยไปแล้ว
เย็นเย็นเย็น
ป้า
ขึ้นบนลาว
เข้าไปไหน
โอ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหางมันอยู่ข้างบน
ก็หางออกมาทางนี้
สิงเนี่ยสิงพี่ดำโซโล่เลย
พวกกระบังใช่ไหม เข่ง เข่ง ตลอดเลย
ไอ้งูทองเดี๋ยวเดี๋ยว เออถ่ายเลยถ่าย ไม่ยอมเลยเอาดำ
ป๋าระวังนะป๋า เห่าไหมอ่ะ
เฮ้ยทำไมไส้มันแตกวะ
เออเออไม่ไม่ใช่งูสิงนี่ งูสิงไม่ใช่นี่
สิง
อย่ามาบังกล้องฉันก็พอละ ว้ายหัวออกทางนี้
ป๋าไม่ใช่งูสิง ไม่ใช่งูสิง จับไว้จับไว้ไม่ต้องปล่อย ไม่ต้องปล่อย ป๋าป๋าป๋า
ป๋าระวัง
ระวังอ่ะ
ป๋ามันไม่ใช่งูสิงนะนั่นหัวมันอยู่นั่น
หัวมันอยู่ทางโน้นนะป๋า
ป๋าระวัง
ป๋าป๋านี่
ป๋าป๋า
เร็วเร็ว
ป๋าระวัง
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ไอ้บ้องไหนบ้องไหน เขาเทปเขาเทปเขาเทป ดันจับไว้ดันจับไว้
กระเป๋าตก น้องกระเป๋าตก
หารูปก่อน
เดี๋ยวใส่มันเข้าไปใน โอ้เหม็นหมูแน่นอน